เมนูมื้อเช้าวันนี้นะคะทำเนื้อย่างซอสข้าวหน้าเนื้อทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วย ก่อนอื่นเราก็จะหมักเนื้อด้วยซอสข้าวหน้าเนื้อประมาณ สาม ช้อนโต๊ะนะคะ ซึ่งซอสตัวนี้เขาเป็นคีโตปรุงสำเร็จมาแล้วเราไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มนะคะ หมักทิ้งไว้เลยประมาณ ยี่สิบ นาที ระหว่างรอเราก็จะมาปอกหอมใหญ่นะคะ เมนูนี้จะต้องมีหอมใหญ่ร่วมด้วยเสมอ ไม่รู้ใครเป็นคนคิด แต่มันเข้ากันมาก ซอสจะมีความแบบนัวๆหอมใหญ่เขาจะมีรสหวานนะคะ กินด้วยกันนี่คือแบบเข้ากันมาก พอเตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วเราก็ตั้งกระทะใส่เนยลงไปเอาเนื้อมาย่างก่อนนะคะ เนื้อค่อนข้างชิ้นใหญ่ ความสุกคือตามชอบได้เลย เดี๋ยวขอใส่ซอสเพิ่มสักช้อนหนึ่งแล้วกันกลัวไม่เข้าเนื้อนะคะ เพราะว่าเนื้อชิ้นใหญ่มาก ความสุกก็ประมาณนี้เสร็จแล้วก็ตักพักไว้ กระทะยังไม่ต้องล้างนะคะ น้ำซอสที่ติดกระทะอยู่แล้วก็มาผัดหอมใหญ่ต่อได้เลย เสร็จแล้วก็ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ ผัดต่อให้หัวหอมสุก แล้วก็ใส่ไข่ไปด้วยนะคะหนึ่งฟอง ราดบนหัวหอมเราได้เลย ไม่ต้องให้สุกมากให้เขาแบบข้นๆนิดนึงนะคะกำลังดี พอทุกอย่างเสร็จแล้วก็จัดใส่จานได้เลย ตัวซอสข้าวหน้าเนื้อเนี่ยเขาจะมีแบบงาคั่วใส่ซองแถมมาให้ด้วยนะคะ แต่ส่วนตัวคือชอบกินงาคั่วมากแล้วก็จะใส่เพิ่มเข้าไปนะคะ แล้วก็โรยต้นหอมนิดนึงตกแต่งหน้าตาอาหาร พร้อมจัดเสิร์ฟค่ะมื้อนี้โปรตีนแน่นมาก เนื้อคือนุ่มฉ่ำซอสอร่อยมากแนะนำค่ะเมนูนี้